อยากเจอก็ ไม่รู้นะว่าจะได้เจอหรือไม่เจอหรือว่าเขาจะให้เราเจอหรือเปล่า ถ้าเขาให้เราเจอก็อยากเจอถ้าเขาไม่ให้เราเจอก็ไม่เป็นไร
ใกล้จะถึงเป้าหมายแล้วนะ ตื่นเต้นหนักกว่าเดิมอีก เต้ยได้เบาะแสมาแถวๆนี้แหละครับ จ้ะแต่ว่าเดี๋ยวเต้ยให้พี่กับพี่เมย์ ไปนั่งรอกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวเต้ยขอไปฟังคำตอบขอไปคุยกับเขาก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะพาพี่ไปหา เขา นะครับ เป็นไงบ้าง
เต้น มาก
ผมอะทำรายการตามหาคนที่เขาพลัดพรากจากกันนะ
ครับ
แล้วทีนี้มีลูกสาวเขาจะตามหาคุณพ่อ แล้วเขาบอกว่าคุณพ่อเขาเนี่ยชื่อมนัส
มนัส
สอนสืบนี่แหละ
โอ้ อยู่นู่นค่ะ
อยู่วัดนู่นอยู่วัดนะฮะ
อ้าว
สอนสืบอยู่
สำนัก
สำนักสงฆ์ป่าเจริญธรรมรัตนวนารามค่ะ
คำสั่ง ราม
จังไดแม่
เดี๋ยวค่ะให้เพิ่นถามพระเอกก่อนค่ะลูกศิษย์วัดเพิ่นนะคะหลวงตาไม่สบายนะคะเดี๋ยวฮอสิพงพางเข้าไปกลัวเพิ่นเป็นอันอื่นนะ
อ๋อ
ต้องให้ถามเพิ่นก่อนค่ะถามลูกศิษย์เพิ่นก่อน เขาจะให้เข้าไปตอนนี้ไหมนะคะก็ให้รอซะก่อนค่ะ
อ่ะ อ่ะได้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  สงสารสองคนนั้นจังเลยอ่ะ
<laughs> หมอล้ำช้ำแล้ว
ป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างวะ <laughs> ป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างสองคนนั้น คือพี่แจ็คก็คือลุ้นหัวใจวายไปแล้วตอนนี้
แม่บอกว่าอะไรนะพี่
มาเลยค่ะ
ครับ
เจรถอยู่ไหนวะ
อยู่รถแล้วพี่พี่ไปดูในรถก่อน
เดินเอาได้ไหมคะลัดถึง
ได้จ้ะ
มาจากคน สองนี่
มาสองคน
ใช้แต่ว่าคุณ
ยังไม่มา
ครับ
ขอบคุณนะแม่
ค่ะเขาจะไป
เอาไปด้วยกันใช่ไหม
หาป้าเนี่ยค่ะ ก็มาน้ำเดียวนี่แล้ว กับพี่สาวนะคะ สายไฟบ่นี่
เดี๋ยวหนูต้องไปทางไหนอะทางนี้
ค่ะไป
ไปไหนอะดิ แม่อะไรนะ
แม่ประภาพรค่ะ
ชื่อเล่นก็ได้หนูจะได้เรียก
ไม่ดิดจ้ะ
ฮะ
ดิด
ฮะ
ดิด ดิดดิด
แม่ดิด
แม่ดิด
แม่ดิดโอเคแม่ดิดแม่ดิดรู้หรือเปล่าเนี่ยหนูมาทำไมเนี่ย
บ่จักแล้วคือ
บัวจักแล้ว <laughs> แม่ดิดเป็น แม่ของพระ
พระเอก
เอกโอเค
อัน ที่เจ้าเคยไปลพบุรีอยู่บ่
หนูนะ
จ้ะ
หนูไปลพบุรีอยู่
อันค่อยขอถ่ายรูปสิเจ้าได้อยู่บ่
ได้
เออข้าเจ้าอยากคือเจ้าอยากเบิ่งว่ามันแม่นคนที่ไปหาข้าเจ้าอยู่บ่หนนะ
ทำไมไม่ แม่นคนที่ไปหา
อยู่ลพบุรี
อ๋อใช่สิหนูนี่แหละ
เพื่อจะยืนยันว่าใช่พี่หรือเปล่า
ฮะ
ใช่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 สิ
อันแอคซันเนี่ยนะ อย่าพึ่งได้ อย่าพึ่ง ข้าเจ้าอยากอัน
จะได้มั่นใจเนาะว่าหนูไม่ได้มาหลอกนะ
จ้า อันนี้
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
จ้ะ
หนูว่าชื่อเต้ย
จ้ะ
ทำรายการตามหาคนที่เขาพลัดพรากจากกันนะแม่
จ้ะ
แล้วทีนี้ลูกสาว คนหนึ่งเขาอายุ35ปีละ ร้องเรียนมาที่เพจส่งเรื่องมาที่เพจช่วยตามหาคุณพ่อให้หน่อย
อืม
คือปัญหาเท่าที่ลูกคนหนึ่งจะรู้ได้ก็คือพ่อไม่รู้ ทำไมถึงอยู่ดีๆก็ไปจากแม่ รู้แค่นี้เลย
จ้ะ
วันหนึ่งที่แม่ยอมเปิดใจพูดถึงพ่อให้ฟังอะไรเงี้ยนะ
จ้ะ
มันก็เป็นปมอยู่ในใจลูกสาวแหละว่าเฮ้ย อยากถามจังเลยว่าทำไมพ่อถึงอยู่ดีๆก็ไปเลยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วชื่อในใบเกิดของลูกสาวเนี่ย ระบุว่ามนัส สอนสืบ
อืม
แล้วเช็คมาปุ๊บชื่อไปขึ้นอยู่ลพบุรี เต้ยก็เลยไปตามที่ลพบุรีไปหาผู้ใหญ่บ้านไปหาญาตินามสกุลสอนสืบเนี่ยเขาก็ อ๋อใช่ถ้าชื่อมนัสสอนสืบเนี่ย หลวงพ่อไปบวชอยู่ที่สกลนคร
จ้ะ
แกไปบวชมานานละไม่ได้มีครอบครัวใหม่อะไรอย่างเงี้ยถ้าอยากไปถามแกไปเลย ไปหาที่สกลนครเลยอะไรเงี้ย
อืม จ้ะ
นั่นแหละ หนูก็เลยมาหา
จ้ะ
ที่นี่ เบื้องต้นหนูต้องบอกแม่ว่าหนูอ่ะ ต้องรีบกลับต้องรีบทำเวลาเพราะวันนี้ลูกสาวเขามารอด้วยอย่างน้อยๆให้เขาได้คุยกันหน่อยได้ไหม
จ้ะ จ้ะ คือบ่ให้เพิ่นมาจ้ะ
เดี๋ยวก่อนเนี่ยขอมาคุยก่อน
ค่ะค่ะ
เราจะได้รู้คำตอบก่อนว่าทิศทางมันจะเป็นยังไง
จ้ะ
จ้ะงั้น
ไปพูดเลยบ่ ไป
จ้ะโอเคแม่นำหนูไปหน่อยนะ
จ้ะ
แม่จะเอาน้ำไป
มาเอา
รับน้ำก่อน
น้ำลงแม่ก่อนเอามาหนูสิถือก็ได้ มาพี่ มาพี่นะ อันรู้เรื่องไหมนี่มาพี่
มาพี่ สการจ้าหลวงตา ขออนุญาตนะครับหลวงตา หนูกราบก่อนนะ ผมชื่อเต้ยนะครับหลวงตาเต้ยนะครับ เต้ยเนี่ยทำรายการที่เขาตามหาคนพลัดพรากจากกันนะครับ แล้วทีนี้มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเขาอายุ35ปีละ
เออ
ส่งเรื่องมาให้เต้ย
เออ
ช่วยตามหาคุณพ่อให้หน่อย คุณพ่อเขาเนี่ยเขาบอกในใบเกิดของเขาเนี่ยคุณพ่อชื่อมนัสสอนสืบ
สมัยโยมมาสิ
หลวงตาเคยมีลูกสาวมาก่อนไหม
ช่วงนั้นมันหลายมันตอนโยเป็นโยมแล้วมันก็หลายเนาะเราก็ไม่รู้เลยตอนนั้นละเอียดนะ มันติดแต่ เขาว่ามันเขาบอกว่ามีติเขาบอกมีคนหนึ่งว่าเรื่องไหนสองคนสามคนอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
สมัยนั้นนะหลวงตาก็
จ้า ลูกสาวคนนี้ครับผมเขาชื่อแจ็ค
หลวงตาก็ไม่รู้
สิรินันท์สอนสืบ
สมัยนั้นสิจะเป็นนมเป็นอะไรพวกนั้นละวะเนาะ
หลวงตารู้จักกับคนชื่อสมศักดิ์ฉ่ำวงไหมครับ
ก็พอรู้อยู่นะพอรู้อยู่
คนนี้เขาเป็นเหมือนอดีตภรรยาไหมครับหลวงตา
ก็รู้มันหลายคนแต่ยอม ขอโทษนะโยม
<laughs> โอเคครับ
สมัยนี้มันเยอะเข้าใจขอโทษตอนเป็นโยมมันเยอะ
อ๋อมัน อ่า
ปัญหาตั้งเนี้ยนะ
อ่าอ่า
บอกตรงๆว่าสมัยมันเยอะนะ
จ้า
ขอโทษเด้อว่างั้น
<laughs> และทีเนี้ยลูกสาวเขาจะตามหาหลวงตาน่ะ
เหรอ
ใช่วันเนี้ยเต้ยได้เบาะแสมาว่าหลวงตามาบวชอยู่ที่วัดที่นี่
เออ
ครับผมเต้ยก็เลยพาลูกสาว ขึ้นเครื่องบินมาจากกรุงเทพเลยนะครับ
บ้าก็
มาจากกรุงเทพแล้วตอนเนี้ยเขารออยู่ที่ปากซอยของที่นี่ครับผมมารอ
เออ
ที่จะเจอ
เออ
พ่อ
เออ
มาเจอหลวงตานะครับ
เหรอ เออ
หลวงตาเคยเห็นลูกสาวมาก่อนไหม
เอ๊ะไหม ก็เคยเลยแล้วตอนมันสมัยมันแป๊บแป๊บเดียวสมัยนั้นมันไม่รู้เลยขอโทษเด้อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหลวงตาไม่ต้องขอโทษมันเป็นเรื่องของอดีตเนาะ
เออใช่นั่นแหละหลวงตาก็ว่าเลย
ที่ตั้งแต่อยู่สนามบินแล้วที่ว่าเต้ยบอกว่าญาติเขาบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่า พ่อเคยมีลูก
ใช่หมายถึงว่าเขาไม่เล่าให้ใครฟังเลยอะใช่ไหม
อ่าใช่ แล้วพอถึงจริงๆเขาบอกไม่รู้จักไม่เคยรู้ <laughs>
สมัยนั้นมันไม่รู้เลยขอโทษเด้อ
วันนี้ถ้าสมมุติว่าเต้ยจะขออนุญาตหลวงตาพาลูกสาวมากราบหน่อยได้ไหม
ก็เอามาตีมาคุยสิจะเป็นอย่างเนาะ เราก็
ก็เป็นอย่างเนาะ
หลวงพ่อองค์ตาก็ไม่รู้เรื่องต่างๆเนาะมันมาก็มาเลยเท่านั้นแหละ
งั้นเดี๋ยว
ให้มาเลยมาดูมาเป็นยังไงว่าหลวงตา
เต้ย ได้งั้นเดี๋ยวเต้ยขออนุญาตนะหลวงตานะ
ก็มาไม่เป็นไรแล้วมารถ
โอเคครับผม
แต่ถ้ามีตัวใหม่อีกก็ต้องมาใหม่อีก
<laughs> หลวงตาเขาขอโทษหนู ขอโทษขอโทษ จ๋า
ให้แม่รออยู่นี่
ถ้าแม่สะดวกก็ได้นะ ใช่ใช่ได้ <laughs> ก็ดู เจ้าก็ได้ออก
โทรศัพท์
ส่องคอยแต่นะน้ำเนาะ
จ้ะ
งั้นเดี๋ยวหนูรีบไปพาลูกสาวมาก่อนแล้วกัน
จ้ะจ้ะ
โอเคให้หลวงตารออยู่ที่นี่เลยเนาะ
จ้ะ
โอเคจ้ะครับขอบพระคุณมากๆนะแม่นะ
อืม
จ้าจ้าจ้า
ว่าลูกได้เจอแล้วไม่รู้ว่าเขาจะได้คุยกันยังไงล่ะ
อัน จำอยู่บ่จำทางได้อยู่บ่
มั้งเดี๋ยวหลงประมาณชั่วโมงหนึ่งแม่ก็โทรหาหนูหน่อยนะหลงอยู่
สิได้เบอร์บ่ได้มี บ่สิไปเอา
ไม่เดี๋ยวหนูไปหาเขามาเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจำทางได้จำทางได้
เดี๋ยวปักหมุดไว้
ได้ได้ ได้ได้ ถ้าน้องแป๊บหนึ่งเด้อ
จ้า
จ้า <laughs> โอ๊ย ต้องใช้คำว่าอะไรอ่ะจำไม่ได้หลวงตาจำไม่ได้แต่หลวงตาไม่ปฏิเสธ งั้นแสดงว่าคลับคล้ายคลับคาว่ามีลูก
หลวงตาพูดขอโทษอย่างเดียวเลย
โอ้หลวงตาพูดขอโทษอย่างเดียวเลยอ่ะรู้สึกบาปเลยอ่ะ
ขอโทษเด้อ
<laughs> พี่เจ ต้องไปเล่าให้พี่แจ็คฟังกัน เร่งแอร์หน่อยร้อน อยากไปคุยกับหลวงตาไหมไปกราบหลวงตาไหม
ไป
มั่นใจไหมว่าใช่คนนี้ มนัสสอนสืบ
มาถึงขนาดนี้แล้ว
สู้ๆไปเดี๋ยวเต้ยพาไปคุยกับหลวงตาไปกราบหลวงตา